มาตะเที่ยวชุมพร จากภูผาสู่มหานที
เที่ยวชุมพรจบครบทุกมิติจากภูผาสู่มหานทีสักการะพระบรมธาตุสวีไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟและหาดทรายรีดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อรังนกมรดกเมืองใต้ ตามรอยเส้นทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณดินแดนประวัติศาสตร์เมืองชุมพรหนึ่งในเบญจมหาเจดีย์พระบรมธาตุพันปีหัวเมืองปักใต้ไหว้พระสักการะขอพรพระบรมธาตุสวีซึ่งประดิษฐานอยู่ณวัดพระบรมธาตุสวีตำบลสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพรที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพรสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีของดีอ่าวไทยเที่ยวได้บายใจมาตะเที่ยวชุมพรจากภูผาสู่มหานที ต้องเปิดใจก่อนจะไปผาเปิดใจในช่องหินหมูชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านพันหวานตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรสองข้างทางจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวสวนซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าจำนวนมากและดีที่สุดในประเทศไทยมีทั้งที่ออกดอกสีขาวบานสะพรั่งสวยงามกลิ่นหอมอบอวลชวนให้หลงไหลเมล็ดกาแฟสีแดงใสอมชมพูดูเพลิดเพลินดีตลอดเส้นทางเขียวขจีสีสดใสภูเขาสลับซับซ้อนทอดแนวยาวไกลสุดชายแดนไทยถึงฝั่งเมียนมาจากบ้านพันวานสู่ม่านผาเปิดใจในยามเช้าจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาจะเห็นทะเลสายหมอกหลอกตะวันไหลผันผ่านช่องหินหมูดูพนาธรรมชาติเพลินตากรุ่นดินกลิ่นป่าที่ผาเปิดใจ พันวานวันนี้มีอะไรดีๆให้ชื่นชม ดอยตาปังตั้งอยู่ที่บ้านบนดอยหมู่เจ็ด ตำบลเขาทะลุ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ห่างจากเขตอำเภอเมืองชุมพรไปทางใต้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร พื้นที่โดยทั่วไปเป็นภูเขาดิน สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ ห้าร้อย เมตร เส้นทางขึ้นเขาก็เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา ทะเลหมอกในยามเช้าที่สามารถมาชมได้ตลอดทั้งปี แต่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละวัน มาชมแสงแรกของตะวันที่สาดส่องผ่านช่องรูภูเขาทะลุกระทบกับสายหมอกเบื้องล่าง ช่วงเย็นก็จะเห็นพระอาทิตย์ลับฟ้าตรงแนวป่าฝั่งจังหวัดระนองที่มองออกไกลสุดตา ตาปังยังคอยที่ดอยตาปัง ปากน้ำตะโก แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง เมื่อล่องเรือไปตามแม่น้ำตะโก จะพบวิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้านประมง ที่ออกทำมาหากินตามริมแม่น้ำตะโก ปากน้ำตะโก เป็นแหล่งรวมเรือประมง และชาวประมง ผู้มีชีวิตผูกพันกับท้องทะเลมายาวนาน อีกทั้งปากน้ำตะโก ยังมีหาดทรายสวยงามและเงียบสงบ เหมาะสำหรับพักผ่อน อาหารทะเล ใหม่ สดอร่อยทุกวัน หาดทรายรี สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจในจังหวัดชุมพร มีทั้งที่พักและร้านอาหารไว้คอยบริการสำหรับนักท่องเที่ยว บริเวณแนวชายหาดเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานของพลเรือเอกพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งทหารเรือไทย พระองค์ท่านเป็นที่เคารพรักของเหล่าทหารเรือ ชาวประมง ด้วยทรงเป็นที่เคารพศรัทธายิ่ง จนมีพระสมัญญาว่าเสด็จเตี่ย ทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า จุดชมวิวเขามัสซีอยู่บนเส้นทางชุมพร ปากน้ำ หาดทราย ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถมองเห็นชุมชนปากน้ำชุมพร และชายหาดของทะเลชุมพร จุดชมวิวเขามัสซีมีพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปางมหาราชลีลา ลักษณะคล้ายกับท่านั่งขององค์จตุคามรามเทพ มองออกไปที่ชายทะเลชุมพร ด้านขวาเป็นหาดภราดรภาพ เที่ยวชุมพรจบครบทุกมิติจากภูผาสู่มหานที แล้วพบกันที่ชุมพรนะครับครับครับ
มาเที่ยวชุมพรครั้งแรกค่ะ ประทับใจมากค่ะ ก็มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเลให้เที่ยวจริงๆค่ะ วิวสวยมาก ทะเลก็สวยมากเหมือนกัน แล้วมาเที่ยวชุมพรกันนะคะ